เด็กชายแอบซ่อนสารเคมีอันตรายไว้ในมือระหว่างเรียนวิชาเคมี ในเวลานี้เพื่อนร่วมกลุ่มของฉันไม่ได้ตระหนักเรื่องนี้ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยในการทดสอบครั้งแรก เพราะไม่ใช่แค่การแก้แค้นศัตรูเท่านั้น แต่เขาก็ต้องทำมันอย่างเงียบๆ เขารู้ว่าโอกาสกำลังใกล้เข้ามาแล้วในการทดลองครั้งที่สอง เมื่อเพื่อนร่วมทีมเงยหน้าขึ้นมองเขาก็ลดสารอันตรายลงบนจานเพาะเชื้อทันที ดังนั้นดวงตาของเพื่อนจึงบอด หลังจากนั้นครูประจำชั้นก็เข้ามาถามเรื่องนี้ เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นอุบัติเหตุ แต่ครูตระหนักว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เขาชื่อเพอร์ซี่และเขาเพิ่งย้ายมาที่นี่เมื่อสามวันที่แล้ว สำหรับนักเรียนคนอื่นๆ เพอร์ซี่มีบุคลิกสุภาพเรียบร้อยมาก เขาไม่เพียงแต่เป็นคนที่แสวงหาความสมบูรณ์แบบเท่านั้น แต่ยังเป็นนักวิชาการอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นทักษะการเล่นหมากรุกของเพอร์ซี่ยังได้รับการขัดเกลาอย่างมาก วันรุ่งขึ้นเมื่อฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่ เขาเอาชนะและนักเล่นหมากรุกที่เก่งที่สุดที่นี่ เพอร์ซี่จึงสันนิษฐานว่าเขาจะเป็นประธานสโมสร แต่อาจารย์กลับจัดให้เขาเป็นที่สองเสมอ เหตุผลนั้นง่ายมาก แม้ว่าเพอร์ซี่จะเพิ่งเอาชนะบุคคลนั้นไปได้ในตอนแรกก็ตาม แต่ครูบอกว่าการสูญเสียของแลดเกิดจากความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ คุณต้องรู้ว่าในพจนานุกรมของพระเอกไม่มีคำที่สอง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจแก้แค้นคู่ต่อสู้ของเขา ในระหว่างคาบวิชาเคมีเพอร์ซีตั้งใจเลือกแลดเป็นเพื่อนร่วมทีม เมื่อการทดลองเริ่มต้นขึ้นเขาก็แสร้งทำเป็นจดบันทึก หลังจากนั้นเขาก็แอบซ่อนสารเคมีอันตรายไว้ในมือ เมื่อถึงเวลาเขาก็หยดมันลงในจานเพาะเชื้อทำเหมือนเป็นอุบัติเหตุ ด้วยวิธีนี้เพอร์ซี่จึงสามารถนั่งที่ด้านบนสุดของชมรมหมากรุกได้อย่างมั่นคง ก่อนอายุ ยี่สิบ ปีเพอร์ซีใช้ชีวิตแบบนั้น ไม่ว่าจะเรื่องการเรียนหรือเรื่องอื่นๆ เขาไม่ยอมให้คนอื่นแข็งแกร่งกว่าเขาอย่างแน่นอน สิ่งที่ทำให้เพอร์ซี่ประหลาดใจก็คือ ครูก็ไม่ใช่คนดีเช่นกัน รูปร่างหน้าตาของเขาจะนำบทเรียนอันล้ำค่ามาสู่เพอร์ซี่ ครูประจำชั้นชื่อแกรี่เขามีครอบครัวที่มีความสุข เขาถือว่างานเป็นความรับผิดชอบและเป็นคนมีความประพฤติดี ตอนแรกครูรักเพอร์ซี่มากตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นั่นครั้งแรก เพราะเขาไม่เพียงแต่เรียนเก่งเท่านั้น แต่ยังมีข้อมูลเชิงลึกที่เป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับผู้คนและสิ่งต่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่งทั้งสองก็เกลียดกันโดยสิ้นเชิง เช่นเคยวันนี้เป็นวันที่นักเรียนส่งเรียงความ นักเรียนคนอื่นๆเขียนกันประมาณ แปดร้อย คำ แต่เรียงความของเพอร์ซีมีมากถึง แปดสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คำ โอ้พระเจ้ามันตราบเท่าที่เป็นวิทยานิพนธ์สำเร็จการศึกษา จะเห็นได้ว่าเพอร์ซี่ยังคงต้องการเป็นที่หนึ่ง คราวนี้ครูไม่สามารถทำตามที่เขาต้องการได้ วันรุ่งขึ้นแกรทำการบ้านเสร็จและส่งคืนให้นักเรียน อาจเกิดจากการไม่ลงรอยกัน ครูให้เกรด B แก่เพอร์ซี่ เขาจึงตัดสินใจถามแกรรี่หลังเลิกเรียน B star ใช่เขียนได้ดีมาก เพอร์ซี่รู้สึกสงสัยเพราะถ้ามันดีทำไมจะไม่ได้ A แกรรี่บอกเขา มีทักษะในการเขียนดีมากมีคำศัพท์มากมาย แต่ครูไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับบางประเด็นในเนื้อหา เพราะเหตุนี้เขาจึงให้ B เพอร์ซียังคงต้องการใช้ความเชี่ยวชาญของเขา ฉันหวังว่าครูจะเปลี่ยนเป็น A แต่แกรรี่ยังคงยืนยันว่าความคิดเห็นของเขาผิด สุดท้ายเพอร์ซียังตั้งคำถามถึงระดับการศึกษาของครูด้วย คุณแกร คุณได้ปริญญามาจากไหน คุณหมายความว่าอย่างไร ปริญญาโท คุณได้มาจากมหาวิทยาลัยไหน แกรรี่พูดชื่อโรงเรียนของเขาทันทีโดยไม่ลังเล มันเปลี่ยนคำเหน็บแนมของเพอร์ซี่โดยไม่คาดคิด ดังนั้นครูและนักเรียนทั้งสองจึงทะเลาะกัน ในท้ายที่สุดเพอร์ซีก็ออกจากห้องเรียนที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ครูก็ประสบปัญหาใหญ่เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน ตั้งแต่นั้นมาเพอร์ซี่ก็เริ่มสะกดรอยตามแกรรี่ เขาตัดสินใจให้บทเรียนแก่ครู เขาไม่เคยไปทำงานสายเลย แต่วันนี้รถของแกรี่ก็หยุดงานกระทันหัน เขาเพิ่งซ่อมไปเมื่อวาน แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะสับสน ในฐานะอาจารย์มหาวิทยาลัยเขาไม่สามารถปล่อยให้นักศึกษารอเขาได้ หลังจากบอกลาภรรยาของเขาแล้วแกอีก็ปั่นจักรยานออกไปอย่างรวดเร็ว แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่โชคร้ายที่สุด เมื่อเขามาถึงชั้นเรียนและกำลังจะบรรยายปากกาก็ถูกตีเช่นกัน แกรี่ได้เข้ามาแทนที่คนอื่นๆหลายคนแล้วแต่ก็ยังเหมือนเดิม ดังนั้นครูจึงสามารถปรับเปลี่ยนเวลาเรียนด้วยตนเองได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น ตอนเที่ยงเขาพบว่าอาหารกลางวันของเขาขาดปีกไปแล้ว แซนด์วิชที่โรงอาหารก็อร่อยมากเช่นกัน แต่ท้องของเขาก็เริ่มมีเสียงดังขึ้นทันทีที่เขากินเสร็จ วันนี้โชคร้ายมากแสดงว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สาเหตุต้องเริ่มจากนักเรียนชื่อเพอร์ซี่ เขาเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่เกิด เขาต้องการให้ตัวเองได้เอตรงในทุกด้าน แต่บุคคลหนึ่งแสงหาความสมบูรณ์แบบเช่นนั้น ยังสร้างบุคลิกที่ดื้อรั้นอีกด้วย ครูให้คะแนนเรียงความของเขาเกรด บี หลังจากนั้นเพอร์ซี่ก็เกลียดแกรี่ เขาตัดสินใจแก้แค้นครูของเขา สิ่งนี้นำไปสู่ความโชคร้ายของแกรี่ในลำดับการเปิดวิดีโอ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอ เพอร์ซียังคงตามหาเด็กผู้หญิงในชั้นเรียนที่ชื่นชมครู เขากระตุ้นให้เพื่อนของเขาไล่ตามความรักอย่างกล้าหาญ เธอเชื่อคำพูดของเพอร์ซี่จริงๆ และไปหาอาจารย์หลังเลิกเรียน ในตอนแรกแกรี่คิดว่าเธอมีปัญหาในการเรียนรู้ แต่หลังจากนั้นคำพูดของหญิงสาวก็เต็มไปด้วยความคลุมเครือ เมื่อเขาตระหนักถึงปัญหาแกรี่ก็โกหกและบอกว่าเขาจำเป็นต้องโทรออก ส่งผลให้หญิงสาวต้องจากไป วันรุ่งขึ้นปัญหาใหม่ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ฝ่ายการศึกษาเรียกแกรี่มา ไม่นานมานี้เขาได้สมัครรับเงินบำนาญครู แกรี่เชื่อว่าคำขอของเขาได้รับการอนุมัติแล้ว แต่เธอบอกว่าใบสมัครของเขาเพิ่งถูกปฏิเสธ ครูสับสนมาก เขาคิดว่าเขาเข้าใจเงินอุดหนุนเป็นอย่างดี ปรากฏว่าร่างของอาจารย์ถูกคนอื่นเปลี่ยน เนื้อหาข้างต้นมีการใช้คำที่ไม่เหมาะสม ครั้งนี้แม้ว่าจะมีร้อยปากแต่แกรี่ก็ไม่สามารถพูดได้ชัดเจน เขาไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นคนทำ เมื่อเขากลับถึงบ้านแกอีจึงตัดสินใจพิจารณาแบบฟอร์มนี้ให้ละเอียดยิ่งขึ้น หลังจากอ่านซ้ำแล้ว เขาค้นพบบทกลอนบางบทที่เขาเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง ทันใดนั้นแกรี่ก็จำเรียงความที่เพอร์ซีเคยส่งมาให้เขาได้ หลังจากเปรียบเทียบแล้วมันก็เป็นไปตามที่เขาคาดเดาไว้จริงๆ ครูเห็นว่ามีวลีที่ใช้บ่อยหลายคำที่เหมือนกัน ในใบสมัครและเรียงความ นี่เป็นการพิสูจน์ว่าเนื้อหาทั้งสองนี้เขียนโดยบุคคลคนเดียวกัน วันรุ่งขึ้นวิธีที่ครูมองเพอร์ซีเปลี่ยนไป เพื่อชี้แจงความจริงแกรี่จึงโทรกลับหลังเลิกเรียน ครูถามเขาอย่างหนักแน่น เขาเผชิญหน้ากับฉันเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ เพอร์ซีบอกทันทีว่าเขาไม่รู้อะไรเลย แต่ครูแน่ใจว่าเป็นเขาที่ทำมัน เพราะเห็นได้ชัดว่ามีความกังวลใจบางอย่างในคำพูดของอีกฝ่าย แล้วถ้าไม่ให้เอล่ะ ฉันจะสมัครเข้าโรงเรียนด้วยคะแนนสมบูรณ์แบบสม่ำเสมอ ฉันเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุข คำพูดเหล่านี้ทำให้ครูเชื่อว่าเพอร์ซี่คือคนที่ทำให้เขาเดือดร้อน หลังจากนั้นแกรี่ก็ตัดสินใจไปพบพ่อเพื่อพูดคุย ครูบอกฉันถึงทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อแก้แค้นฉัน แต่พ่อก็ปกป้องลูกเสมอ เขาไล่ครูออกจากบ้านก่อนจะพูดจบ เมื่อเห็นว่าตนเองล้มเหลว เขาติดต่อครูโรงเรียนมัธยมที่สอนเพอร์ซี จากที่อีกฝ่ายพูดเขาแย่มาก เขายังพบสิ่งที่คล้ายกันกับแกรี่ด้วย ในที่สุดชื่อเสียงของเขาก็พังทลายและถึงกับตกงาน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาแกอีทำได้เพียงให้เอแก่เพอร์ซีเท่านั้น ครูท้วงเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาไม่ดีเหมือนเด็กเหรอ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปแกรี่ก็เตรียมประกาศสงครามกับเพอร์ซีด้วย ไม่นานหลังจากนั้นเขาได้รับใบรับรองผลการเรียนจากโรงเรียน คะแนนนี้ได้รับการประเมินโดยอาจารย์หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว เขาคิดว่าคราวนี้เขาจะได้อันดับหนึ่งในชั้นเรียนทั้งหมด พอเปิดมันออกเพอร์ซี่ก็เสียใจมาก วิชาอื่นๆได้เกรด A ทั้งหมด แต่แกรี่ให้ F ในประวัติศาสตร์แก่เขา ครูกล้าให้เกรดต่ำสุดกับผม เพอร์ซี่โกรธเมื่อเห็นกระดานคะแนน เขาตัดสินใจมอบบทเรียนอันล้ำค่าแก่ครูของเขา เขาตัดสินใจมอบบทเรียนอันล้ำค่าแก่ครูของเขา เพราะเขาได้ A ในวิชาอื่นๆทั้งหมด มีแค่ F ในประวัติศาสตร์ ในฐานะนักเรียนที่แสวงหาความสมบูรณ์แบบ เพอร์ซี่รู้สึกอับอายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาตัดสินใจประกาศสงครามกับครูอย่างเป็นทางการ วันรุ่งขึ้นเขาลาออกจากโรงเรียน เมื่อมองไปที่เก้าอี้ที่ว่างเปล่าตัวนั้น แกรี่รู้สึกตื่นตระหนกทันที แน่นอนว่าเพอร์ซี่ก็รีบลงมือทันที เขายุยงให้เพื่อนพยายามเข้าหาครู จากนั้นเขาก็จะแอบถ่ายฉากนี้ โชคดีที่แกอีมีความตั้งใจอันแรงกล้า และทำให้หญิงสาวจากไปในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อเห็นว่าแผนนี้ไม่ได้ผล เพอร์ซี่ต้องหาทางอื่น เขายังคงชักชวนเพื่อนให้เขียนจดหมายรักถึงครูบนดาดฟ้า เขายังบอกด้วยว่าผู้ชายชอบความสัมพันธ์ที่นุ่มนวลและแน่นหนา และบอกเธอว่าอย่ายอมแพ้ หลังจากนั้นเด็กสาวยังคงถูกล้างสมองต่อไป เธอเขียนจดหมายรักถึงครูของเธอตามคำกล่าวของเพอร์ซี่ หลังจากนั้นหญิงสาวก็ขอบคุณเพื่อนที่ดีคนนี้ ครูถูกเรียกไปที่สำนักงานทันทีโดยอาจารย์ใหญ่ สิ่งที่แปลกคือมีตำรวจยืนอยู่ข้างเธอ แกรี่ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเด็กหญิงเพิ่งกระโดดลงจากตึกเสียชีวิต ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งคือครู เพราะตำรวจพบจดหมายรักที่หญิงสาวเขียนถึงเขาในที่เกิดเหตุ เมื่อดูเนื้อหาในจดหมายแล้ว แกรี่ยืนยันว่าเพอร์ซี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่เขาไม่สามารถโน้มน้าวทุกคนได้ด้วยเหตุผลเหล่านี้ เพราะสิ่งที่ตำรวจต้องการคือหลักฐาน คำพูดของแกรเป็นเพียงการคานคานคดาว เมื่อมองแวบแรกครูคือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง ในที่สุดครูใหญ่ก็สั่งให้แกรพักการสอนชั่วคราว สิ่งนี้ทำให้ทุกคนพูดทันที ภรรยาถูกสามีรังเกียจและกลับไปบ้านแม่ ตำรวจจึงสอบปากคำเพอร์ซี ดูเหมือนว่าเขาจะคาดการเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าแล้วในระหว่างการสอบสวนเพอร์ซีแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของเพื่อนทันที จากนั้นเขาก็ชี้ตรงไปที่แกรี่ ตามคำบอกเล่าของเพอร์ซี่เขาก็ไล่ตามเธอเช่นกัน แต่ครูแค่อยากจะผูกขาดเธอ นี่คือเหตุผลว่าทำไมแกอีจึงให้ F แก่ฉัน ดังนั้นเขาจึงหลอกลวงทุกคน ในเวลานี้เพื่อล้างความอยุติธรรมออกไป แกรี่ยืนอยู่ที่ประตูบ้านของเพอร์ซี่ตลอดทั้งวัน ในที่สุดเป้าหมายก็ออกไปตอนเที่ยง เขารู้ว่าโอกาสนั้นมาถึงแล้ว จากนั้นแกรี่ก็เคาะประตูบ้านของเพอร์ซี่ จากนั้นตรงไปที่ชั้นสอง จริงๆแล้วครูพบกล้องในห้องของเพอร์ซี่หลังจากนั้นตำรวจยังคงสอบคำเขาคำต่อไป วิดีโอที่แกรี่มอบให้กลายเป็นหลักฐานสำคัญ ท้ายที่สุดเพอร์ซี่ก็ดูสับสนต่อหน้าครู ตำรวจยังคงรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับการฆาตกรรมเพื่อนของเธอ แต่ในระยะสั้นพวกเขาจะจำกัดเสรีภาพของเพอร์ซี่ เขาสามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆบ้านได้ภายในระยะ ห้าสิบ หลาเท่านั้น หลังจากนั้นแกรี่ก็รอดพ้นจากความสงสัยไปโดยสิ้นเชิง ทั้งคู่ก็คืนดีกัน มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นในขณะที่แกรี่กำลังอาบน้ำ เพอร์ซี่แอบเข้าไปในบ้านครูอย่างเงียบๆ เมื่อเขาก้าวออกจากห้องน้ำแกรี่ก็ตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลอดไฟในห้องนั่งเล่นดูเหมือนจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง แกรี่รีบไปตรวจดูรอบๆ ในที่สุดเขาก็เห็นภรรยาของเขาล้มลงบนพื้นในห้องครัว สิ่งที่แกรี่ไม่อยากจะเชื่อก็คือเธอเสียชีวิตแล้ว สิ่งที่ทำให้เขาหดหู่มากขึ้นคือทารกที่ห่อผ้าอ้อมก็หายไปเช่นกัน จากเบาะแสที่ฆาตกรทิ้งไว้เขาระบุได้ว่าคนที่ทำสิ่งนี้คือเพอร์ซี แกรี่ไม่กล้าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวจึงรีบไปโรงเรียน เพราะผู้กำกับบอกเขาว่าเพอร์ซี่อยู่ที่นี่ เขาใช้เด็กครูแกรี่ให้นั่งในชั้นเรียนนี้ เพื่อความปลอดภัยของเด็กครูสามารถร่วมมือกับเพอร์ซี่ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น มาในเวลาที่เหมาะสม อาจารย์รีบวิ่งไปบีบคอ เพื่อล้างแค้นให้กับภรรยาของเขา เขาอยากจะบีบคอไอ้สารเลวคนนี้ให้ตายจริงๆ ในเวลานี้จู่ๆตำรวจก็มาปรากฏตัวที่ประตูและขอให้ครูหยุด แต่ในขณะนั้นแกรี่แค่อยากส่งศัตรูของเขาลงนรกเป็นการส่วนตัว โชคดีที่เสียงร้องไห้ของทารกได้ปลุกจิตสำนึกของครู ในที่สุดแกรี่ก็ปล่อยเพอร์ซี่ไป และรอให้เขายอมรับจุดจบของเขา ในตอนท้ายของหนังแกรี่กอดลูกของเขาและออกจากที่เกิดเหตุ ผลลัพธ์นี้ไม่มีใครเป็นผู้ชนะ เพอร์ซี่ได้รับการลงโทษที่เหมาะสม แกรี่ยังสูญเสียคนที่เขารักที่สุดไปอีกด้วย